สำหรับใครนะครับที่สวมแว่นแล้วมีรอยแดงกดทับตรงจมูก เดี๋ยววันนี้เราจะมีวิธีแก้ไขนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมเอ่อเราต้องดูในส่วนของตำแหน่งตัวแป้นจมูก ว่ามันมีความชิดเกินไปหรือกระชับมากเกินไปไหมอย่างอันนี้ครับสังเกตได้เลยว่าจะค่อนข้างบีบเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาที่มันไปตั้งอยู่ตรงจมูกเราปุ๊บก็จะสังเกตได้ว่ามันบีบรัดค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะต้องปรับตำแหน่งของตัวแป้นเนี่ยให้มันพอดีกับจมูกเรานะครับผมอย่างอาศัยในส่วนของการคลายให้มันมีความเปิดรับในช่วงของจมูกให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็จะช่วยกระจายน้ำหนักไปได้ดีนะครับผมก็จะสังเกตว่ามีความกว้างขึ้นเวลาที่เราวางอยู่บนจมูกเราแล้ว มันก็จะค่อนข้างไม่บีบรัดมากเกินไป อันดับที่สองนะครับผมคือการเลือกวัสดุของตัวแป้นจมูกที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวนะครับ อย่างบางคนที่ชอบใส่เป็นแป้นเหล็กๆมาประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายผิวเท่าไหร่นะครับ โดยปกติก็จะแนะนำให้ใช้เป็นพวกที่เป็นซิลิโคนนิ่มๆ จะทำให้สบายกว่านะครับผมและอย่างที่สี่นะครับคือการเลือกวัสดุแว่นที่มีน้ำหนักเบานะครับ อย่างพวกที่เป็นไทเทเนียม ข้อดีเลยเวลาที่ใส่เลนส์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักกดทับไม่เยอะมากนะครับ ก็จะช่วยลดอาการที่จะก่อให้เกิดรอยแดงตรงจมูกได้ดี ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมหรือว่าอยากจะให้ลองดัดปรับตรงส่วนของตัวแป้นจมูกให้เนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านได้เลยนะครับ ที่ clearvision ร้านแว่นสยามทั้งสองสาขาเลยนะครับผม